ผมจะตายแล้วเนี่ย
ถ้าจบบทนะระวัง
เอ็นน้ำบนอ่ะ
แล้วก็พยายามอย่าเถียงนะรอเคลียร์หลังก็ได้
อ๋อผมตายชัวร์ โอ้เรียบร้อย
ว่า
ทำอะไรไม่ได้เลยหยุดว่าอยู่
ไม่ต้องสู้เลยไม่ต้องสู้เลยเย็นเย็นเซฟ
ไม่พี่
นัดไม่ต้องสู้
ผมจะเดินไปคีแต่แม่งงัดผมรัวๆเว้ย
อยู่ในบ้าน
ผมเหมือนผมหายเลย
เดี๋ยวว่า
ฮาเตะเจ็บ
เราเคลียร์น้ำนะ
ก็ทุเรียนขึ้นบน
เบลหายเบลหาย
เราไม่ต้องเล่นเยอะแค่ฟาร์มตังค์ก็พอ
ผมยืน AFK ยาวๆแล้วกัน
อืม
รอหา
เดินตามมันพยายามเดินตามมัน
ฟ้า
มาใหม่ผมจะยิงในป้อมตรงนี้แหละไม่ไปไหนละเดินไปมันทำอะไรไม่ได้
มันจัด ว่าเน็ตปิงจัดเลย
ไอ้แต่เลกเตอร์ฟิกเกอร์แล้วนะลองด้วย
ต้องรีบเคลียร์ล่าง
แม่เดินยัดโหดไปเปล่า
เดี๋ยวรอเอากลางเลยก็ได้
ยัดแบบยัด
ต้องเปิดเอ้ยนัดเซฟ
มันใช้ตก
มาขึ้นบนนะบนเยอะนะ
นะนัดตรงนั้น
เซฟเซฟเซฟ
บนนะครับบน
ยิงให้โดนอะไรโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เก็บไว้โดนกูส้นตีนละ ไอ้เหี้ยพัดกัน
เฮ้ย มันมากวดเราอะ
นี่มันจะเอามันให้ทีมมันโยกกับมังกรวะ
จะเคลียร์จะเคลียร์กลาง
ไม่เชื่อผมได้ไม่ทันวะ
ไม่ใช่ ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยอ่ะ สวย เอ็ดสวย
อยู่ไอ้ผ่านมาแล้ว
น่าจะแทงฟ้าแล้วนะ
ลิเตอร์ติ
ฮาเตะเจ็บ
ยังฟ้าอยู่ฟ้าอยู่
เจนนะ ไอ้จะบวกได้นะให้เตะแม่งเจ็บสัตว์นรกอ่ะ
เจ็บมากนะฮาเตะ เฮ้ยให้มัน
ถอยมา
โอ้เอาติดแล้วเดี๋ยวมันติดแล้วอะ
ฟิกดึงอะไรอ่ะ
ไม่ได้ถอยมาแล้ว
บอสเล่นต่อเลยปะ
โนฟิกเกอร์
เนี่ยอันติว่าว ไอ้ลิเตอร์ไม่มีตินะลิเตอร์ไม่มีตินะ
ป้อมหมดเลย
ปีเตอร์
มันยัด
กำลังไปรับนะ
เขาให้เล่นนะเขาให้เล่นนะ
เล่น
ดึงโดนดึงโดน
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
ฟ้าให้
พี่มีซูมเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งรู้
มังกรเล็กได้มังกรเล็กได้ ไอ้เดิน3-1-1นะ ตรงกลางระวังนะ
ผมได้ โอ้ ผมเล่นมึนๆว่ะตอนนี้
ใจเย็น
ใจเย็นค่อยเล่น
รู้ว่าคิดเลยไม่ออกอะไร เดินเล่นดีกว่า
จะล่างไวได้นะ
กลางกลาง
เล่น ตามแดงแล้วนะ
รอจังหวะเล่นได้ค่อยเล่นเอา
บนสองบนสองบนสองพี่บนสองลิกเตอร์หาย
เวลอยู่ซ้ายอ่ะ
มันหายหมดเลยนะพี่ระวังด้วย
ล็อกซี่ลง
แม่งไม่โดนได้ไงวะ
พยาได้คีปนั่นนะ
พยาเจ็บพยาเจ็บ
ทางสามมันลงล่างนะลิกเตอร์ลงล่าง
นะแครี่มันเจ็บแครี่มันเจ็บ
แล้วมันจะยัดกลางมันจะยัดกลาง
มาแล้ว
ปีเตอร์ใหม่แล้ว
เรามาเราได้นะพี่มันหมดแล้วอะ
อะเดี๋ยวพี่ยิงให้
ผมหลังได้นะ
ทุเรนตายโอ้โหเหี้ยไม่โดน
โดนโดน
ผมลงไปโอ
ทุเรนตายน้องทุเรนตาย
ทำไหนเท่านั้น
ให้ดูพยาหน่อย
ยาเจ็บยาเจ็บ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ล็อกซี่มันจับแล้วนะล็อกซี่น่าจะจับ
ไม่ได้ก็ปล่อย
คุยอะไรลิกเตอร์ โอ้เอาหน่อยเอาหน่อย นัดได้ปะ
ได้ไหม
สวยน้อง
ไม่ต้องมารักกูไอ้สัตว์ไปแกสติงกูเลย กูบอกว่าไม่ต้องมารักกู พี่ล็อกซี่มันไม่ชอบแน่เลยแม่งวิ่งตามผมอย่างเดียวเลยพี่ ทำไงดีวะ
เวลหายนะเวลหายแล้ว เวลเรายิงต่อบ้านเวล
ตัวนะมันหายหมดเลยนะพี่ทีมมัน
นัดได้ดับแดงนะขึ้นกันเวทก่อนก็ได้นะ
ได้
ในเว็บนี้5 นาทีนะเดี๋ยวช่วยเพียว
ขวา พี่ขวาพี่ขวา
ระวังนะ
ฮายาเจ็บฮายาเจ็บ
ริปเปอร์หายแล้วนะพี่
มากระทืบได้นะ
เสื้อมาจาก
ฮายาเจ็บมากนะ
ริปเปอร์เริ่มเคยบอล
อืม
โดนฮายาเจ็บมากได้ป้อมแล้ว
เวลลงล่างไปลงล่าง
พี่ทนเลยบน
คัดให้หน่อยคัดให้หน่อย
พี่เสื้อก็ลง
ยัดล่างเลยพี่
บนได้นะบนนั้นนะ
สี่นะสี่ห้าเลย
ไม่สี่
พี่ตัว
ระวังระวัง
อยู่บนพี่
มัน
จับไม่โดนจับไม่โดน
ฟิกจับ ไอพี่มีแข็งอยู่
ผมเล็งไว้เลยนะไม่ตายมันเก่าครับป้อมละ
โอ้สอรี่
ลิกเตอร์ตายฮายาลัมตายลิกเตอร์เจ็บ
พยายาม
บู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 
สวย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 
ผมกันไม่ทันว่ะ
แยกกลางใช่ปะ
ได้อยู่กันได้อยู่
ไปบนได้ป่ะนัด
ไม่
ไม่ได้เฮียโดนยัด
รอนะ
โอ
อุ้ย้ รุ้นเนี่ยตายแล้วอะ นิดเดียวเอง
เวลเจ็บมาก
โอเคเอาเลยพี่
ล่างระวังล่างนะ
เล่น
ได้ยับนั้นอะตายนะพี่ตาย
มันยังไม่จับนะล็อกซี่อ่ะ
พี่ผมจะไม่ลืมพี่เลย
เจ็บมากเล่นเจ็บมาก
เรียบร้อย
ตายเลย
เดี๋ยวขอทางเจ็บ คุณเลยเขาได้กลับบ้าน
โยกก่อนก่อน
จับยังมันยังไม่จับ
กลางเยอะ
รอแล้วบอกนะผมพยายามส่งเตอร์ให้อยู่นะ
กลางนะเว็บกลางนะฝากกลางนะ
กลาง
ป่ามัน
เวลได้ลงไปแล้วเวลหาย
ฮาเตะเจ็บฮาเตะเจ็บ
ไป
มันอยู่พุ่มหิน
เฮ้ยพี่รอทุเรียนหมดเราเอาได้นะ
ไอ้หายาหายแล้วนะ
เจ็บเจ็บเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บ
ฮายาลีปะ
จะไว
ไปทุเรียนตายทุเรียนตายทุเรียนตาย
ไปแล้วไปแล้ว
ว่า
ผมกลับบนนะ
บนไปไหน
ที่ผมโดนต่อยจะตายแล้ววะ
กันได้นะ
นี่กำลังไปล่างนะ
เฮ้ยพี่มันอยู่บนสามไหมเมื่อกี้เอายันล่างเลย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมได้ป้อม
ได้ล่างได้ล่าง
มันหายหมดแล้วมันหายหมดแล้วนะ
แม่เตียนติ
สวยผมมากลางนะ
รีนะรีนะสลับเลยนะ
เล็ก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 
กลางกลางกลางสองกลางสองกลางสอง
ไอ้ลิกไปลิกไป
เคลียร์กลาง
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ถ้าเราถ้าผมเอามันได้นะ
กลางเจอกลางเจอกลางไป
โดนโดนโดน
เคลียร์ได้
อยู่ไป
ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้
ฟิกเตอร์ฟิกฟิกฟิก
สลับเลยนะสลับเลย
มันจับแล้ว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 
ว่าแต่ว่า
รับบอกรับบอก
โอเค
มังกรมีนะ
สลับสลับสลับ
ถ้าลงเลยนะ
โอเค ระวังนะบนเยอะแล้ว
ยันตีนะ
เข้าไปเคลียร์ก่อนเลยปะเข้าไปเคลียร์บอลก่อนเลยปะ
พี่บอลคิดด้วยพี่
ไม่ใช่บอลเลยใช่ใช่
มา
คลิปกลางก็เข้านะ
เยอะ
เดี๋ยวพี่เคลียร์กลาง
โดนยัดแล้ว
มันหายาก ถ่ายได้ปะ
เฮ้ยผม
ฮะเตะเจ็บ
ไม่ผมอยู่นะ
โอ้ไม่ทัน
โอ้โหย
เล่นอันติแล้วมันมีอันติอีกนะ
ซี่เจ็บนะบอส
ไม่ปิดบนนะ สองตัว
น่าได้หมดแล้วนะ
ไหวไหวบอสไหวอยู่ปะล็อกซี่เจ็บอ่ะ เฮ้ยไหวนะเว้ยบอส คอยเล่นคอยเล่น
เจ็บตามมันจะออก
ตายนะตายเองนะล็อกซี่อ่ะ
ระวังมันมาช่วยนะ
ยิบขึ้นมา
ทำไมเลือดมึงเด้งอย่างวะ
เล่นกลาง
เลือดมึงเด้งมันไม่หยุดเลย
ถอยเลยพี่ถอยเลย
เจอบัฟโลบวกกาลี วิ่งเร็ว เเคลียร์ก่อนได้นะ
เปิดมังกรได้นะ
ได้
อ๋อให้บัฟ
ช่วยตีเลยช่วยตีเลย
ระวังนะมันสองหมดแล้วทีมมันอะ
ต้องถอยแล้ว
เล่นมา
มันเห็นเลือดเราน้อย
ลิเตอร์เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเดินพลาดอีก
ลิกเตอร์ติดลิกเตอร์ต้องมาเคลียร์ล่างนะมันต้องมีสักตัวมาเคลียร์
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์
พี่ไปเคลียร์บนนะพี่ไปเคลียร์บน
โอ้มันจับ
ผมรอดักเลยนะตรงนี้
ไอ้นัดไหลล่างไปมันอยู่5เลย
ติล่านะติล่าไปพี่
บนเยอะ
บนเยอะนะ
เอ้ย4
ไม่ได้วะ
ตายแล้วอ่ะถอยไม่ได้เมื่อกี้
ที่เดิมว่า
อะไรได้อะไรกลาง
ไม่มีอะไรเลยวะ
เลยกลาง ไอ้ล่างต้องไป
ที่เดิมหมดดูแลหมดนะ ล็อกซี่มาล็อกซี่มา
นัดไม่ได้คัด ไม่เป็นไร คี
เฮีย14แครี่สว่างสัตว์ แม่งโดนยัด นะเล่นนะ
ไอ้เหี้ย คือพลาดได้ไงวะ เมื่อกี้ใครแม่งทักมาไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ
รับล่างให้นะรับล่างให้รับล่างให้
ไวโอเลต โอเค พุ่มเยอะนะ
ลิกเตอร์น่าจะลงมาล่างอยู่แล้ว
จับแล้วจับ
ลงวะ
ไม่โดน
ช่วยหน่อยได้ปะ
เตนนะนัด
เจ็บไวโอเจ็บไวโอเจ็บ
เจ็บมากเลย
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้โห
แม่เตะเตะ
ได้นะ
หมดแล้ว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 
ฮาเต้เจ็บฮาเต้เจ็บ
ตามอยู่
ทันเดอร์เบิร์ดใส่ผม
มีวะ
ให้มันล้าง
อุ้ยสวย
ตาย
เดี๋ยว
ลิเตอร์มาลิเตอร์เข้าตาย
โอ้โหเหี้ยไม่ตายด้วย
สุเล่นก่อนสุเล่นก่อน โอ้ย
เสียทุกอย่างจบแล้วจบแล้ว
โอ้โหเอ้ยไม่จบไม่จบ
ไม่ได้อะไรเลยพี่
ไม่แยกไป
พี่พลาดไว้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่แยกไปตัว
โอ้ยเล่นเอลสูอย่างเออ พี่เล่นเอลสูเออเลยเกมนี้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ มันคือเกมซ้อมพี่เราหาทุกอย่างที่
ค่อยๆค่อยๆต่อแล้วค่อยหาจังหวะเล่นเอาไปไม่ต้องฝืนเล่น
ก๊อปเขาได้
อืม
มันยากอะนะพี่เพราะทูเรนมันไม่ให้เราต่อด้วยพี่ทูเรนมันพอเรายัดมันใช่ไหมมันก็ยัดคืนเลยอะ
ได้เมย์เขา นี่มันต่อได้
ไม่รู้อะตัวแต่ผมพยายามเข้าไปไอ้เหี้ยแม่งยัดผมเลยอะผมเล่นไม่ได้ว่ะ
ยิงเงียบไปเลยยิงเงียบไปเลย
มันคัดมันเข้าล่างมา
ยิงในพุ่มเงียบไปเลย รอไป
โอเคเลย
ตอนมาขึ้นบ้านเดี๋ยวให้พี่โป๊กก่อนก็ได้
มันจับแล้วมันจับแล้ว
ตายเลย
นี่ไหน
โอ้
skill ว่าอีกแล้ว
ไหนเกินไปแล้ว
โอ้
หายไปจัด
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยเหรอ โกเจ็บ
นี่มันเข้าผิดนะ
โอ้ตายว่ะ
โอเคไปเลยพี่
เหี้ยทุเรศแรงสัตว์
เกมนำโอ้
เกมน้ำพี่เกมน้ำเกมน้ำจัดเลย ตั้ง8,000ทำไม่ได้
กลางแห่งเกมนำก็เงี้ยละ
แต่ late เราสู้ได้นะถึง carry สองแต่ว่าทีมเราแรงมาก คิดว่านะ ถ้าเบลนี่เกี่ยวโดนนะ
เข้าประคองไปแล้วเนี่ย
ต้องบอกว่าถ้าเบลนี่เกี่ยวโดน
เฮ้ยมันจับแล้วมันจับแล้ว
ทุเรียนไปนะทุเรียนไปนะ
มันจะปิดนะมันจะปิดนะเบลนี่ เฮ้ยสวย
ใส่เลย
อ๋อผมไปไหนไม่ได้เลยอะ
ถ้าติดเรียวเลย
จะลนหน้านะพี่
ต้องไปเคลียร์บอลนะผมเคลียร์บอลนะ
ไม่จับนะมันไม่จับนะ
เฮ้ยมันจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้วโอ้ยเชี่ย
บนสามบนสาม ถกกู
โอ้เรียบร้อย
แค่เตะเจ็บอยู่
น่าจะ จบแล้วมั้งเนี่ยพี่มันจะขึ้นบ้านแล้วเนี่ย ตัว damage หายละสอง โอเค เดี๋ยวนั่งดูคลิปเลยก็ได้พี่จบแล้ว ทำอะไรกันไอ้ที่มันแรงมากพี่จริงๆแรงจริงแรงจริง เหลือ
จบแล้วว่ะจีจีว่ะสวยแล้ว
แล้วจบแล้ว
เนี่ยพี่